สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกร อุยหา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรนิภาแสนคุ้ม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอสามัคคีวิทยาครับ
โครงงานปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอสามัคคีวิทยา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชุมชนประกอบอาชีพเกษตรกรรมคือทำนา แต่ในปัจจุบันมีนิคมอุตสาหกรรมมาตั้งอยู่ในพื้นที่ ทำให้ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ไปทำงานรับจ้างในโรงงาน ส่งผลให้บุตรหลานขาดการดูแลเอาใจใส่ สิ่งที่พบมากในนักเรียนของเราคือ การรับประทานอาหารที่เหลือทิ้งจำนวนมาก พวกเราจึงได้จัดทำโครงงานกินข้าวหมดจานสานปณิธานความดีขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 5 เพื่อนำหลักธรรมและคำสอนของในหลวงสู่การเรียนรู้ผ่านกระบวนการร่วมกันทำดีด้วยหัวใจ เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งของและฝึกนิสัยการรับประทานอาหารให้พอดีกับความต้องการค่ะ การศึกษาวิเคราะห์ประชากรเป้าหมาย ได้แก่ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอสามัคคีวิทยา ปีการศึกษา 2564 จำนวน 197 คนค่ะ
เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอสามัคคีวิทยา จำนวน 197 คน เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านเกาะสมอสามัคคีวิทยา ทุกคนกินข้าวหมดจาน และมีระเบียบวินัยในการรับประทานอาหารครับ วิธีวัดความสำเร็จคือ การประเมินการทำความดีจากสมุดบันทึกความดี การประเมินการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจากการสังเกตพฤติกรรมครับ หลักธรรมของในหลวงรัชกาลที่ 9 ความพอเพียง หมายถึง ความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควรครับ 1. ความพอประมาณ หมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป 2. ความมีเหตุผล หมายถึง การตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้นจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล 3. ภูมิคุ้มกัน หมายถึง การเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นครับ ภายใต้ 1. เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วยความรู้เกี่ยวกับวิชาการด้านต่างๆ เพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในการปฏิบัติครับ 2. เงื่อนไขคุณธรรม ประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตครับ ขั้นตอนการดำเนินโครงงาน 1. ประชุมวางแผน
2. นำเสนอเพื่อขอจัดทำโครงงาน
3. ดำเนินกิจกรรม กินข้าวหมดจาน สานปณิธานความดี
4. ติดตามผลการดำเนินงาน
5. รายงานผลการดำเนินงานครับ
เชื่อมโยงไปสู่อัตลักษณ์ของโรงเรียนอยู่อย่างพอเพียง
จากการดำเนินโครงงาน กินข้าวหมดจานสานปณิธานความดี พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารเหลือทิ้งลดลง
และพวกเราหวังว่าตลอดปีการศึกษานี้จะไม่มีเศษอาหารเหลือทิ้งในโรงเรียนและที่บ้านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ